ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสของเทศบาลทับไทรครับ เพราะจริงๆก็ต้องออกตัวก่อนว่าเทศบาลทับไทรเราเป็นองค์กรขนาดเล็กครับ งบประมาณก็ค่อนข้างน้อยครับ นี่ก็เห็นโอกาสว่ามีงบประมาณที่จะมาช่วยหนุนเสริมในเรื่องของการดูแลศักยภาพของผู้สูงอายุครับ คือโครงการที่เราทำก็คือพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ แล้วก็สร้างอาชีพให้ผู้สูงอายุ เนื่องจากเรามองว่ากลุ่มผู้สูงอายุในพื้นที่เราเกือบ แปดร้อย คนนะครับ ถ้าเราพัฒนาสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่มีปัญหาเรื่องของความยากจน เรื่องของการว่างงาน เรื่องของภาวะความเครียด เรื่องปัญหาสุขภาพนะครับ เราก็ก็เลยคิดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อในการสร้างทักษะและก็ส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มเป้าหมายครับ ก็อย่างน้อยให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และมีสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่เขาครับ เราก็เลยทำเรื่องขอเข้ามา ก็ไม่คาดคิดว่าเราจะได้รับการตอบรับจากกสศครับ ครับก็รู้สึกประทับใจที่ได้เข้าร่วมโครงการครับ คือจริงๆในระบบราชการก็จะมีเรื่องของการทำโครงการนะครับ การเขียนโครงการ แต่พอมาทับมาลงกิจกรรมนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานมีเรื่องของการ Active Learning นะครับ ก็ทำให้เราเห็นภาพ ครับทิศทางในการที่จะทำโครงการได้ชัดเจนขึ้นครับ จากการแนะนำของวิทยากรนะครับ รูปแบบของการดำเนินการครับ มันทำให้เราคิดวิเคราะห์นะครับ สังเคราะห์กิจกรรมต่างๆได้ชัดเจนนะครับ ว่าเราจะเดินไปแบบไม่ให้หลุดประเด็นไม่ให้หลงทิศทางนะครับผม ก็คิดว่าจะทำจะนำความรู้ที่ได้นะครับ ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดครับผม อย่างวันนี้ก็เรื่องของการเขียนโครงการนะครับ ปกติเราก็จะเป็นหลักการเหตุผลอะไรทั่วไปเป้าหมายวัตถุประสงค์ แต่พอมาลงรายละเอียดนะครับ ที่กลุ่มพี่เลี้ยงเขาแนะนำในวันนี้เราก็เห็นชัดเจนว่าเราจะต้องมีการแตกประเด็น มีการคิดวิเคราะห์เรื่องต่างๆครับ เยอะมากครับ ก็คิดว่าเรื่องของการทำโครงการนะครับ แล้วก็สามารถตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาได้ได้ดีขึ้นครับ ก็อยากให้กลุ่มผู้เข้าร่วมโครงการนะครับ ก็ได้รับการพัฒนาเรื่องของทักษะอาชีพครับ และเรื่องส่งเสริมเรื่องอาชีพนะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายก็ให้เขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ สามารถที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้เขานะครับ ให้ผู้สูงอายุเกิด รู้สึกว่าตนเองมีคุณค่านะครับ ไม่เป็นผู้ไม่เป็นภาระของลูกหลานนะครับ แล้วก็เป็นบุคคลที่มีคุณภาพของครอบครัว แล้วก็เป็นแบบอย่างของสังคมต่อไปครับผม